ตรงซุ้มประตูนี้เหมือนมันเป็น
เราจอดจักรยานอยู่ตรงนี้
เหมือนมันเป็นซุ้มประตูเก่าที่เราเคยขี่ผ่านทะลุไปริมแม่น้ำได้
ใช่
ใช่ไหม
เราก็
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสวนสารนี่แหละ
เรามาลอดประตูมิตินี้แหละ
มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นซุ้มประตูโบราณ
แต่เป็นซุ้มประตูที่ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจว่าความแข็งแรงมันเท่าไหร่นะ
ก็นี่ไงคุณดูสภาพ
คุณดูดิ
แล้วก็มีรากร้ายมากเหมือนรากไม้
แต่เพิ่งจะผ่านแผ่นดินไหวมันหยกๆแล้วเขายังอยู่ได้
ก็
ผมถือว่าเขาแข็งแรงแล้วแหละ
เฮ้ยเตี้ยแค่นี้แผ่นดินไหวทำอะไรไม่ได้
แล้วคุณยังสภาพแบบนี้มาก่อนแผ่นดินไหวอีกนะเว้ย
ใช่ นี่ครับก็เป็นซุ้มประตูที่มีแบบรากไม้โอ้ย
ดูสิครับพี่ป้อง ระวังมายืนตรงนี้ พร้อมเลยอะ
อื้อหือพร้อมร่วง
สภาพ แต่ แต่สภาพนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ผ่านแผ่นดินไหวมาเมื่อสองวันก่อนนี้เองนะครับ
เอียงเอียงแล้วด้านข้าง
แต่รู้สึกว่าเอียงมากขึ้นจากคราวก่อนที่เคยมาเห็นหรือเปล่า
นี่นะครับเป็นไปได้และตรงซุ้มประตูนี้ก็มีอันนี้ที่คุณบอกว่าคุณจะพาผมมาชม
เพราะฉะนั้นเรายืนตรงนี้แล้วนะ ตุ่มมิติ
มันคือตุ่ม
นี่ตุ่มยุคยุคสมัย เอ่อ ผมว่าทวารวดีนะ
เฮ้ยไม่ถึงหรอกว่า
<laughs> คุณดูฮะ
ผมว่ามันไม่กี่ปีเท่าไหร่นะ
ไม่กี่ปีได้ไรแต่รากไม้แทงลงไปในตุ่ม
ใช่รัดรอบเลยนี่มีลักษณะเหมือนเขาเรียกอะไรนะที่เป็นเศียรพระที่อยุธยา
เอ่อวัดอะไรสักวัด วัดมหาธาตุหรืออะไรป่าวะ
ไม่รู้
ที่ที่อยุธยา
ที่ที่อยุธยาที่มีเศียรพระอยู่ที่โคนต้นไทรแล้วก็มี
เออเออเออ เออ
ต้นไทรรากไม้รัดเข้าไปอันนี้นี่แทงทะลุลงไปในตุ่มเลยนะ
อืม คือทำเองก็ไม่เนียนนะ ให้มัน
ใช่ใช่ไม่แต่ผม
ตั้งใจทำไม่ได้นะ
ผมประเมินว่าแบบมันต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะเพราะว่ารากนี้ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่เลย
ที่มันจะค่อยๆงอกลงมาแล้วก็ทะลุลงไปแล้วก็ล้อมรัดอยู่เนี่ย
<laughs> ใช่ ให้มึงดู
ใช่ไหม
อันเนี้ย มันก็ต้องเคยมีอะไรอยู่ตรงนี้ที่เป็นทรงกล่อง ดูจากรากไม้ที่เลื้อยอ่ะ
เลื้อยหลบมาเลื้อยหลบ
เออ แม่งเลื้อยหลบ
ผมว่าก็คงเป็นชานหลังคาของสิ่งปลูกสร้างซุ้มอันนี้แหละ
เออว่ะ ใช่ใช่ไง พวกไม้คืออะไรแม่งรัดกันจนมั่ว
ใช่
ผมก็เสียว
มันไม่ไอ้นั่นง่ายๆหรอกครับนี่แหละ
<laughs> เสียวมันจะร่วงลงมา อี
เนี่ยก็เป็นซุ้มประตูโบราณซึ่ง
เป็นซุ้มประตูมิติ
ซึ่งผมว่ามันก็ก็โอเคนะกลายเป็นส่วนตกแต่งส่วนหนึ่งของ
ใช่ใช่ คือ
ของสวนสารอันนี้เลย
ดีไซน์เขากลมกลืนดี ผมชอบตรงเนี้ย